ครับสวัสดีนักลงทุนทุกท่านครับ วันนี้จะมาให้ความรู้เกร็ดเล็กน้อยนะครับในเรื่องของการนำกราฟเทคนิคไปใช้ในการลงทุน สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ในเรื่องของการใช้กราฟ คือเรื่องของการวาง stop loss นะครับในการที่เราจะเข้าซื้อหุ้น เราต้องรู้ว่าเราจะ cut loss ตรงไหน เพราะว่าในขณะที่เราซื้อหุ้นเนี่ยเราไม่มีทางรู้หรอกว่า ชั่วโมงต่อไปนาทีต่อไปหรืออีก 1 วันต่อไปเนี่ยราคาหุ้นมันจะวิ่งขึ้นหรือเปล่า หรือว่ามันจะถอยลงมา ดังนั้นเนี่ยถ้าราคาหุ้นมันถอยลงมาแล้วเรามองว่ามันไม่น่าจะถือต่อแล้วมันผิดทางแล้วเนี่ยเราคงต้องขายมันทิ้งออกไป ดังนั้นเนี่ยการวาง stop loss มันก็จึงเป็นศิลปะอย่างหนึ่ง ที่จะวางยังไงให้สามารถ ถือหุ้นได้ ราคาเหวี่ยงลงมาแล้ว ไม่โดนกิน stop หรือขายไปแล้วขายหมูแล้วราคามันเด้งวิ่งวิ่งหนีกลับขึ้นไป อันนี้คือเป็นสิ่งสำคัญนะครับดังนั้นวิธีการวาง stop loss เนี่ยให้เหมาะกับสินค้า ให้เหมาะกับลักษณะตลาด มันจึงเป็นอะไรที่เราจะต้องเรียนรู้กันนะครับ ถ้าราคาวิ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว รุนแรง ราคาวิ่งไปอย่างรวดเร็วมาก เราเข้าซื้อแล้วเราได้กำไรเร็วมาก แบบนี้เนี่ยโอกาสที่ถูกเทขายลงมา ก็จะมีสูงมากเหมือนกัน ดังนั้นถ้าเราคิดว่าเราจะล็อกกำไร เราอาจจะต้องวาง stop loss ให้แคบ นะครับ ให้ใกล้เคียงกับราคาปัจจุบันมากที่สุด อย่างเช่น อาจจะวางไปที่ ประมาณ 5 ช่อง bid หรือว่าอาจจะวางไปที่ low ของ 1 ชั่วโมงที่ผ่านมาอย่างนี้เป็นต้น เป็นการกระชับ stop เข้าไป แต่ถ้าสมมุติว่าเราจะเล่นแบบ run trend ถือหุ้นไปนานๆนานๆนานๆอาจจะถือหุ้นสัก 1 อาทิตย์ หรือ 2 อาทิตย์ก็ตาม แบบนี้เราอาจจะใช้การนำเส้นค่าเฉลี่ย มาใช้ในการวาง stop ก็ได้ อย่างเช่น ใช้เส้น 15 วัน หรือเส้น 35 วัน เพื่อนำเอามาใช้ในการ run trend ถ้าราคายังไม่ตกเส้น trend line เหล่านี้เนี่ยเราก็ยังไม่ต้อง cut เราก็ยังถือหุ้นต่อไปได้เรื่อยๆ แบบนี้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการนำ stop loss มาใช้ ยังมี stop loss อีกหลากหลายแบบนะครับ อย่างที่ผมเขียนไว้ในหนังสือโต้คลื่นหุ้นรู้ทันเทคนิคก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ safety belt นะครับ ตรงนี้ก็เป็นการวาง stop ที่จุดแท่งราคาที่ต่ำกว่า 3 แท่งก่อนหน้านะครับ แบบนี้ก็นำมาวาง stop loss ได้เพื่อยก stop ตามขึ้นไปเรื่อยๆ ตราบใดที่ราคายัง new high new high ขึ้นไป เราก็ยก stop ตามไปเรื่อยๆ แบบนี้ก็เป็นวิธีการใช้ stop อีกแบบหนึ่งนะครับ ดังนั้นนักลงทุนที่จะเรียนรู้การใช้เทคนิคนะครับ จะต้องศึกษาพฤติกรรมของราคา พฤติกรรมของ stop loss แต่ละแบบ และนำปรับไปใช้ให้เหมาะกับสไตล์ของตัวเอง เหมาะกับสไตล์ของหุ้น และก็เหมาะกับสไตล์ของตลาดด้วยนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับเกร็ดเล็ก ๆ ในการลงทุนวันนี้ครับ สวัสดีครับ